ค่ะ
อือหือ
ค่ะรถอะไรรถป๊าป๊าไหมรถป๊าป๊าไหม
อืม อืม
เหมือนรถป๊าป๊าเลย
รถอะไร
อืม
รถป๊าป๊าเลยซิ่งๆเลย
ขับไปเลยอย่าออกนอกเลน
ไม่ออกนอก
เดี๋ยวมัน
สินเลน
เลนครับไม่ออก
ลื่นลูก
ทางโน้น
นอกเลน
อ๋อ
โอ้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 ยไม่นอกเลนครับอันนั้นนอกเลนครับ
เดี๋ยวลื่น
ทำไมมัน
อุ้ยออกมาอีกแล้วไข่
ออกมาอีกแล้ว
รถมีไข่ รถโบราณไงลูกจอดนานมันมีไข่จิ้งจกเว้ยเมื่อกี้จับออกมาไข่รั่วออกมาเป็นเปลือกออกมา
โอ้ไม่เอานะไม่เอาตัวนะ
รถวินเทจ นั่นออกมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้ว
หอบอกกับป๊าดิอย่าขับรถวินเทจเลยเอาครับดูนะดูนะ
เออหายไปแล้วหายไปแล้วเขาไม่ยอมปล่อยเขาไม่ยอมปล่อย
เขาไม่ยอมปล่อยเลย เขากลัว คนอื่นเอาไปโอ้โห เขาจับเหนียวเลยนะมือนะ
ดึงดึงดึง
ค่ะ ระหว่างรถใหม่ sport car
โอ้โห
รถใหม่ sport car กับรถวินเทจของป๊าป๊าอุ้ยล้อทำไมหลุดอ่ะพี่
อันนี้ก็จอดนานเหมือนกัน
ว่าแต่ อันนี้ก็จอดนานล้อหลุดเลยอ่ะเอาคันไหน มามีให้เลือกระหว่างคันนี้กับคันนี้นะ คันนี้รถสปอร์ต
เดี๋ยวพอห้ามขอวางๆก่อนเร็ว
รถสปอร์ตสุดหรู นี่ เปิดประทุนได้ พร้อมกับคันนี้รถป๊าป๊า ขา
เอาสองคันเลยครับ
เข้าคันไหน คันนี้ล้อหลุดแล้วลูก
ล้อหลุดครับต้องไปซ่อมก่อนครับ
เดี๋ยวมีเอาเข้าอู่ก่อน ค่ะ yes I know which one which one พร้อมจะเอาสีไหนพร้อมจะเอาคันไหน คันนี้เหรอ
เอาสองคันดูมือสิ
ไม่เดี๋ยวมีให้เลือก เอาหนึ่งคันนะเอาหนึ่งคันนะเอาคันไหน เอาคันไหนเอาคันไหนคันเดียวถ้าเอาคันเดียวเลือกเอาคันเดียว
เอาสองคัน
นั่นแหละ
อ้าวมือหนึ่งชี้มือหนึ่งจับอันนี้
เอ อ มือนั้นชี้
อันนี้เหรอรถวินเทจป๊าเหรอ
เอาสองอันเลยครับ
เอาไหน
ค่ะ
ค่ะ yes ชอบคันไหนค่ะ I know sport car or vintage car นั่นไง วินนะเขาเอาคันนั้นเหรอเอาไหนเอาสองคันใช่ไหมเอาไว้สลับกันใช่ไหม
อ่าค่ะ
Yes I know โอ้ชอบมากเลยอ๋อโอ้ชอบด้วยของเล่นใหม่เป็นคาคาโห
ฟ้าร้องไห้
อ๋อเหรอ หอมหูช้างหลุดเลย <laughs> ทำไมมันหลุดทีละส่วนล่ะเนี่ย เออมันกรอบแล้วล่ะเนี่ยฮะ
ทำไมพอชคันนี้
ชอบชอบโอ้โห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 
<laughs>
สรุปคันนั้นชนะเหรอ
ก็ชอบอยู่ครับ
เดี๋ยวมีซื้อคันใหม่ให้โอเค